สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดี ตอนเช้า I don't know what time in Thailand now.
Four o'clock.
Oh,
Three o'clock.
yeah. สวัสดีตอนบ่ายไทยแลนด์นะคะ มื้อนี้พ่อใหญ่ก็สิพาเข้าเมืองนะจ้ามื้อนี้ก็เลยมาถ่ายอั่นให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเอ้ยละเบิ่งบ้านเมืองเขาเจ้า อืม ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะจ้าเนาะ อืม ส่วนมากสวีเดนนี่สิมีฟาร์มบักหลายเด้อจ้าเนาะ อืม พืชการเกษตรของเขานี่ก็สิเป็นพวก ที่เขาเอามาเฮ็ดขนมปังอะค่ะ เขาเอิ้นมอล คล้ายๆกับว่าข้าวเหนียวข้าวเจ้าบ้านเราแหม แต่ว่าบ้านเขาเจ้านี่สิเฮ็ดอันเกี่ยวกับ เนี่ย ต้นเขียวๆที่เราเห็นอยู่นี่ลานใหญ่ๆนี่เขาเอาไปเฮ็ดขนมปังเด้จ้านี่ นี่เขาจะเอิ้นต้นมอล อืม สวยงามมากเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มีแดดจ้า แดดออกแล้วจ้ามื้อนี้ บ่หนาวแล้วจ้ามื้อนี้ อากาศดีเบิ่งพี่น้อง เบิ่งอันที่เป็นอัน นี่แหมคือกังหันนี่แหมจ้านี่ สิเป็นระบบไฟบ้านเขาเจ้าเด้อจ้านี่นี่นี่ เออ ระบบไฟที่เขา เก็บไว้นะจ้าเนาะ พลังงาน พลังงานไฟฟ้าน่ะเนาะจ้าเนาะ
Behind the trees, there is a castle.
อืม
You can see the
โอ้
roof.
yes.
An old castle.
Yeah. Oh. อืม
Go slowly.
Yeah.
There.
พ่อใหญ่ว่าอันนี้
The river.
Yeah, there is own how many year?
Four hundred years maybe.
Oh, still look good. บ่รู้ว่าพี่น้องเห็นบ่เด้อจ้า เป็นอิหยังที่เก่าแก่สี่ร้อยปีนะจ้าเนาะ พ่อใหญ่ก็เลยบอกให้เบิ่ง บรรยากาศมื้อนี้ก็สุดยอดเลยจ้าพี่น้อง ผู้ใดเฮ็ดมันเฮ็ดอ้อยเฮ็ดการเกษตรอยู่ไร่อยู่นาก็กินน้ำหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านเราประเทศไทยบ้านเราเนาะ อากาศก็ร้อนนะพี่น้อง ดูแลสุขภาพเด้อจ้าพี่น้องปองปายสุผู้สุคน สุขภาพเราเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเมืองเขาก็บ่แตกต่างจากบ้านเฮาดอกจ้าพี่น้อง เพียงแต่ว่าระบบบ้านเขามันเป็นระเบียบเรียบร้อย เออ จ้ะ ถนนหนทางเขาก็แล่นได้เลนเดียวเนาะจ้าเนาะ บ้านเขาเมืองก็บ่ติด รถก็บ่ติด เขาจัดระเบียบบ้านเขาได้ดีอีหลีพี่น้องเอ้ยพู้นน่ะ อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาพี่น้องแล้วเด้อจ้า สิได้เอาเต็นท์เอาอิหยังไปส่งหมู่พ่อใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจทุกการติดตามเด้อจ้าพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า